สวัสดีครับ ผมอาจารย์ศุภโชค พลับทองนะครับ ผมสอนในเรื่องศิลปะไทยนะครับ ในหัวข้อลายไทยนะครับ อ่าอ่ะครับ ช่างไทยโบราณนะครับ จะแบ่งหมวดหมู่ของศิลปะไทยออกเป็นสี่หมวดหมู่นะครับผม มีอะไรกระหนกนะครับ นาลีนะครับ กระบี่ และขชะนะครับ ช่างไทยครับ เรียกว่ากระหนกนางช่างลิงนะครับ กระหนกภาษาสันสกฤตแปลว่าน้ำสำหรับช่างเขียนโบราณกระหนกคือดงป่าดงไม้ มีแบบฟอร์มคือเปลวไฟเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ อ่า การฝึกลวดลายนะครับ ให้รู้จักความประสานนะครับ ของเส้นผูกกันเป็นลายไทยโดยเฉพาะกระหนกแบบต่างๆ เช่นกระหนกสามตัว กระหนกใบเทศ กระหนกใบเปลวนะครับ ถือเป็นปฐมบทที่ถือฝึกฝนให้ชำนาญก่อนที่จะให้ช่างคนอื่นๆนะครับ อ่า ลายกระหนกนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเปลวไฟที่พุ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีลายหยักๆ อ่า ตามลงมาตามระดับนะครับ ซึ่งเห็นได้เลยว่าลายกระหนกเนี้ยสามารถต่อลายกันได้ มีลักษณะที่คล้ายเปลวไฟหรือหางปลานะครับ อ่า แน่นอนว่าลายพวกนี้นักศึกษาหลายคนอาจจะเห็นในงานตามโบสถ์วัดตามโบราณสถานต่างๆ แน่นอนมีแน่นอน ลายพวกนี้นะครับ ถือว่าเป็นลายคลาสสิกของลายไทยเลยก็ว่าได้ อ่ะ นาลีนะครับ คือการเรียนรู้ฝึกฝนเกี่ยวกับการเขียนหน้ามนุษย์นะครับ เทวดานางฟ้าพระหรือ นางนะครับ หน้าตรงด้านเปลวถือว่าเป็นภาพหลักของภาพลายไทย เมื่อเขียนได้คล่องแล้วนะครับ ก็จะสามารถต่อลายได้ อ่ะ เดี๋ยวจะไปหัวข้อถัดไปนะครับ อ่า นาลีจะมีลักษณะยังไง ลักษณะที่คือขา เป็นอะไร เหมือนนกนะครับ มีลำตัวท่อนล่างที่เป็นนกเนาะ แล้วท่อนบนที่เป็นผู้หญิงสตรีนั่นเอง นารีก็เปรียบเสมือน เขาเรียกว่าอะไร สัตว์ในเทพนิยายละกันของไทยนะครับ กระบี่นะครับ คือการฝึกเขียนภาพอมนุษย์ต่างๆ ได้แก่อะไร พวกยักษ์ วานรนะครับ ใครเคยเห็นภาพตามฝาผนังบ้าง แน่นอนภาพตามฝาผนังพวกนั้นแหละนะครับ ที่นักศึกษาเคยเห็นกัน เขาจะเรียกว่ากระบี่นะครับ อ่ะ ภาพเขาจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวไปชมกัน นี่แน่นอนนักศึกษาหลายคนต้องรู้จักหนุมานนะครับ ลิงตัวเอกในเรื่องรามเกียรติ์นะครับ อ่า คชะคือการฝึกเขียนภาพสัตว์สามัญหรือภาพสัตว์ประดิษฐ์ต่างๆ โดยเริ่มจากคชะหรือช้างซึ่งเป็นสัตว์ใหญ่นะครับ โอเค เราจะไปลองดูกัน ว่ามันเป็นยังไงเนาะ อ่า นี่เรียกว่าอะไร ใครพอรู้บ้าง สิงห์นะครับ เป็นสัตว์ในเทพนิยายของไทย แน่นอนว่าจะมีลวดลาย ลวดลายเห็นไหม ลวดลายที่เป็นเกล็ดและเป็นลายไทยนะครับ รวมถึงหางที่เป็นเปลวไฟ รวมถึงการใช้วิธีของลายกระหนกเข้ามาใช้ เห็นไหม อ่า อย่างนี้เขาเรียกว่าคลัชชะนะครับ แล้วเรามาดูตัวอย่างชิ้นงานนะครับ ที่เอาลายไทยมาประยุกต์ในรูปแบบต่างๆอ่า เห็นไหม เป็นอะไร เป็นหัวเรือนะครับ เห็นไหม เอามาทำเป็นกระเป๋า ใส่หัวขวด อาจจะเป็นเจล อ่ะ กระเป๋าเห็นไหม นะครับ นี่ก็คือตัวอย่างเนาะที่ว่าลายไทยสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับอะไรก็ได้นะครับ ก็นับเป็น อี พี หนึ่งละกันสำหรับการที่ได้มาเรียนรู้เนาะ อาจจะพูดผิดพูดถูกก็อย่าไปแก้ตัวใน อี พี ต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ